สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมทุกการติดตาม
เลิกแล้วอ่ะโดแล้ว กันบ่ได้ต้อง
มาเด้อค่ะเด้อกินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง กินข้าวบ้านน้องสาวค่ะ ร่วมญาติคือเก่าค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆค่ะแซ่บๆอาหารทะเลค่ะ
ขี่รถผ่านตลาด 72บ่
วันนี้อาหารทะเล
ซื้อลอดช่องมากิน
ปลาหมึกย่าง หอยแครง
แต่เผ็ด
กุ้งเผา
เผ็ดจนน้ำลายเหนียว
แกงเห็ดละโงกค่ะพี่น้อง แกงเห็ดละโงก ส้มตำค่ะส้มตำส้มตำส้มตำปลาค่ะ ตำปลาตำปลาเห็ดละโงกเห็ดละโงก แปลว่าอะไรเห็ดละโงก
เลิกแล้วบ่
ปลาหมึกย่างค่ะปลาหมึกย่าง มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องหลายอย่างหลายแนว
โอ้
ผักสดเป็นกะละมังค่ะพี่น้อง
อ๋อ เลิกมาแวะมาด้วยนะ
มีทุกอย่างน้ำลำไยก็มีค่ะพี่น้องมาค่ะมาแซ่บๆน้ำกันค่ะ
ตลาด 72ซื้อลอดช่องให้ด้วย
ลงมือค่ะ ลงมือมาเลยค่ะมาเลย อร่อยด้วยกันนะคะ
โอเคค่ะ
โอ้ยนนนนนนน
สอนอยู่ยังส่อนอยู่
นี จานนี้จานนี้มาค่ะ ยายวาดจัดแล้วนะคะ มาค่ะมา อร่อยด้วยกันนะคะ
คำเนาะ
แซ่บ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 มาค่ะมา
ยังสอนอยู่ค่ะ
ส้มตำก็อร่อย อาหารทะเลค่ะพี่น้อง บ้านน้องสาวค่ะมากินข้าวบ้านน้องสาววันหยุดวันหยุด รวมญาติกันค่ะพี่น้องยายเกียอากินแล้วบ่ยายเกียอามาเด้อมาเด้อ
บานพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ มาห่อเมี่ยงมาห่อเมี่ยง
เออหอยสดดี
กินยังก้อนคันแหละ
อืม
คือหลายแนวค่ะแท้ กินยังก้อนโอ้ยไหนไหนไหนสิมาลงทางไปเผ็ด
ก็ได้เฮ็ดเด้
ลงสารบัน
ให้เด้
เผ็ดด้วยเนี่ย
นะ สด ห่อเต็มหน่อย
คือหนึ่งก็แซ่บคือกัน
ฮะ
หนึ่งก็แซ่บคือกัน
มันออกไหมอ่ะ หนึ่งให้กินมันเฮ็ดง่ายจ้ะ
พี่น้องแซ่บค่ะ
เนาะ
อืม
แซ่บแซ่บ
แกงเห็ดละโงกแกงเห็ดละโงก
หวานด้วย
บ่อยู่บ้านก็ได้กินเด้อเห็ดแม่น้องเล่ แกงเห็ดละโงกจ้า เห็ดละโงกเห็ดละโงกนะคะพี่น้อง
นั่นนี่สุกแล้วอ่ะ
นั่นสิ เอาว่า
ไปแล้วติดสุก
ห่อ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 
เรียกว่า
นี่เบิร์ดถูกผักพี่น้อง
ไปเลยเนาะ
ผักติ้วผักติ้ว
มันหนึ่งเป็นสีแบบนี้บ่แห้งคือมัน
ว่า
แซ่บๆค่ะพี่น้อง
มันบ่แห้งคืออันนั้น คือเฮาอยาก
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
กินต่อ
กินเลย
ใส่ยาชา
ยังไม่นั่งลองท้องลงก่อน
อ๋อ
เปรี้ยวเปรี้ยวจานนะเปรี้ยว
คือว่าได้ไหม คือว่าได้ไมโครโฟนยังบอกมันได้ออกเสียงเดือด นั่นดิค่ะ
เสียงเราก็ต้องไมโครโฟนนะ
แกง
แซ่บค่ะ
โอ้ยเสียงค่ะ
มันที่ร้านเก็บเลยค่ะยาฆ่าเชื้อ
เปรี้ยวมัน เปรี้ยว
บางมันปรุงอะไร
ต่อ
อันไหนนะ
อืม
ยาฆ่าเชื้อต่อ
ต้องชิมอ่ะตรงไหน
ค่ะพี่น้องหอยแครงหอยแครง
มันกินเหรอ
เปรี้ยวแท้
คลุกข้าว
อืม
ทุกวันนี้กินน้ำตาลทุกข้าว
ข้าวคุณน้ำตา
เออกินข้าวน้ำตาล
เนาะ
หยอก ใช่ปะ แห่
อยู่คนเดียวดีแล้วคนเดียวไม่เงียบ เปรี้ยวเปรี้ยวเป็นว่ะ
กอดหัวว่ะเนี่ย
โอ้ไปหาจีบผู้สาวอะไรวะ
เนี่ยเป็นผู้ไหลแบบเดียว
เดินใจไหลเราเด็ก
พ่อมันหล่อแล้วมันหัวเลยว่ะมันใจไหลเขาแล้วมันหัวไม่พอใจ
พี่น้อง มันๆค่ะมันๆเยิ้ม
ต้องมากันบาทเดียว
ๆมันๆเยิ้มๆค่ะ มาค่ะมามาค่ะมา แซ่บๆน้องกันค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ
แบบส้มตำ
สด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 ๆค่ะ
อืมใช่ สัว
สดสดค่ะ
แหนปอดตรงพุงว่าหายเลย มันผิดน้ำไง
เออเห็ดน้ำระคายคอ
มันไม่ใช่ไงปกติจะไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่มันคันคอ
พอผสมเจียวเนี่ยมันเอามากินเลย หลังขวด
อืมมีจะอบอันนี้แทน
เดี๋ยวจะไปเอาขนมมาหนีไปทับเงิน
ยอดกฐินอ่อนยอด
มานะ
ใช่อาบน้ำเสร็จแล้วสงสารมัน
กฐินอ่อน
แล้วเอาใช่ไหม
ที่
หมาพันธุ์อะไรวะ
ที่สุด
หมามดพันธุ์อะไร
ยูแม่ยูเล่นแป๊บนึง
ร่วมญาติกันกินข้าวค่ะพี่น้อง
หมด
ไอ้มิวไหม
หมาที่บ้านพันธุ์อะไร
ไอ้โกลเด้นนะ
ไม่ไม่ใช่
เจ้าของกินเลย
หน้าแบบเลย
มา
ไอ้มิวมันชื่อมันตั้งชื่อให้มุดมุด บอกหน้าหน้าเหมือนมุดดินมาก
ก็เลยคือหมาอีดีเนาะ หมาเมียวนั่นไปเห็นลูกมันถ่ายรูปไปว่ามันคือหมาเนาะมันก็เอาไปตั้งแหวนข้างบันได โอ้คักเนาะซั่น
คุยกับเต้อยู่
ยายก็ไปนอนวัดว่าซั่นมันไปลอยเอาลักหมาทางใดมาเลี้ยง
เดี๋ยวมาได้ไปเอาลูกกัน
หมาแท้เนี่ย
มันเป็นมันเหมือนนะเวลามันถ่ายรูปมันเหมือน
คือเราไม่เคยเห็นมา
หันหน้ามาเบิ่งเฮาหั่นแหม
เอาไปโรงเรียนด้วยนะ
ไม่เรียนอะไรเรื่อง
อืม
มิ้วอ่ะ
แต่ว่า
อุ้มไปโรงเรียน
มีใบหมอ คือสามารถเฮ็ดกินกิน ส่วนสบายใช่
อืมแม่น
ตรวจแปรงฟันนั่น
เลี้ยงหมาก็ฮักหมา
ต้องแปรงฟันอีกเนี่ย
ใช่
มันน้ำปลา
ต้องแปรงฟัน ทำทุกอย่างแก้หูแก้ตาทุกอย่าง
ใช่ อาบน้ำ
จะเรียกคนเนี่ย
ใช่
ต้นกับหูเรื่องนี่วะเนี่ย
เนาะ
มันรู้เรื่องหมดนะมันเด็ก
หืม อ่ะ
ยังมัน
ไม่ต้องรีบสันดอก ไม่ต้องรอทำไมรอได้วะ
มันก็ว่าเราดิ
อืม
เสียนั่งเสียอืดท้องเหรอ อืมอืม
สดดี
อืมอืม
เนี่ย
อร่อยอ่ะหอยอร่อยมากเลยหวาน
ยันว่าสดนะบ่สื่ออยากเดียว
อืมสดมาก หอยอร่อยหอยอร่อย
สื่อมากก็สดดี
แล้ว
เดี๋ยวมา
กินได้อยากกินแล้ว อาหารทะเลกินไม่ได้หรอหมอบอก
กินได้เนี่ยเรากินนิดหน่อยพอ ตอนเนี้ย มันเกินแล้วนะเนี่ยมันเกินอันนี้แล้วแต่เรากินแค่นิดหน่อย มันเกินวิกฤตนั้นมาแล้ว
กำหอยมาใส่จาน
ไม่ทันแล้ว
กินข้าวร่วมญาติค่ะพี่น้องมาแซ่บๆซุ่มแซวกันกินข้าวบ้านน้องสาว มามาค่ะ
ไม่ถือความหวานเลย
อืม
มันยังถึง
บอก อันนี้ม้วนลังเนี่ย
หืม น่ะ ขาดเทิง
บอก ขาดลุมจืด
เพราะว่าน้ำมันกดถือแต่มันไหลออกมาน้ำ
อ๋อบอกอ๋อไปขาดนั้นมาสัน ไปหมดลูกนายมันไปหยิบมากยกถาดนะยกมาทั้งกระมังเลยนะ
อะไร
มาลองซิมึงดิ
แกงเห็ดละโงกพี่น้อง
กุ้งเหรอ
เออ
มันแม่นปะเจ๊
ยกมาทั้งถาด
เห็ดละโงกแกงเห็ดละโงก
มาลอง
กินกับของทะเลกินกับส้มตำ
เพราะมันปูดออกเนาะน้ำมันมัน
ไปพ้อหยังก็ซื้อมาเบิดพี่น้องเทิงเห็ดละโงกเทิงปลาหมึกเทิงหอยเทิง กุ้ง
อะไรมานั่งกิน
อันนี้เอาแกงคนละอย่างเลย
น้ำเห็ดละโงกอร่อย
อันนี้ ไม่ให้ละโงก
สีเห็ด
เอาคนละอันกันเนาะมันคนละเห็ดปวกอันนั้นมาเห็ดปวกเห็ดโคนเด่นที่แม่ว่าแกงกิน
ใช่อยู่มาบางอย่างเลย สิ ติดปลั๊กสิทัน
แกงเห็ดโคนจะเป็นอีกรสหนึ่งมันจะหวาน
เส้นทันอ่ะ
แบบนี้จะใส่ ผักติ้วมันจะออกเปรี้ยวหน่อยๆ
เลิกงานก็ไปกันได้นะ
เรื่อง5 ครึ่ง
กำลังสวยเลยเหรอไม่ร้อน
ไปไหน
จะต้องไปวันที่คนไปส่ง
ดุสิตโรงแรมดุสิตอ่ะ
ดอกเห็ดไปไหนหมดแล้ว
เป็นท่านปาร์ค
เบิดแล้ว
ห้างใหม่
มีสวนเที่ยวไง ข้างบนอ่ะสวยมาก มันติดกับ สวนลูกหนัง
เป็นไหนหมด
มันมากมันมากพี่น้อง มันกุ้ง
อ๋อ อ๋อ
แซ่บเบียร์นะ มีเบียร์
มันหวานลงไม่กินเนื้อไอ้นี่ มันเข้ากัน
อืม
หอยก็แซ่บ หอยสดค่ะหอยแครง
เมื่อคืนสามคนไว้ไอ้นี้ ตี 3กว่ามั้งนอนไม่หลับเลยมด
หนึ่งเครื่องอย่างนี้มันง่าย
ทำแบบ
มันร้องเพลง
เพราะว่าอันนี้มันว่าตั้งแต่เด็กมันเป็นที่บ้านเขียวๆแล้วเนี่ย
ขนาดเอาที่อุดหูอุดแล้วนะ
ก็ขาวอยู่นี่ตามัน
อืม
อันนี้ก็เอ๋ตัน
อืม
เออมันแสบคือระบายอยู่
บอก
เออ
ตัดเรื่องไหน
เป็นว่าหนังแห้งอันนี้มันถึงตรงหนึ่งไว้ได้อันนี้
อืม เออเออ
มันเละ
เอา
อันนี้แห้งอีก เห็นป่ะ มันแข็ง
คือไม่กินถาดบนกับถาดล่างเอาไว้นึ่งไหม
มันแก่ได้ก็เลยเลยมันบ่สุกนี่ มันถึงน้ำ
ก็ว่ามันทางล่างเสียนี่ก่อนเนาะ
ส่วน
บ่มาตำหนักนัด ถามคือน้ำไม่อ้อฮะ
อืม
เอาทอง แม่อ้อมกัน
ไอ้เงินไปส่ง เงินที่มอไซค์ไปส่งมึง เงินว่า
นี่ไว้
จะรับหน้าให้มึงว่า
อืม
ใหญ่ไม่อยากให้กลับ
อืมสั่งหกกัน
ตัวใหญ่ๆใหม่ๆสดๆกับพี่น้อง มันค่ะพี่น้องมันค่ะ สดสดสดขนาดเลย
ติดขนม
สดมากสดมาก
นอน กินข้าวเย็นทีเดียว
สด อร่อย
ข้าวเย็นแล้วก็กินยา วันละครั้ง
มาค่ะมามา
วันนี้ช่วงนี้ก็ไม่ กลัวแต่อ้วน
เนี่ย
ไม่ค่อยกินหรอก กินอะไรก็กลัวอ้วน ช่วงเนี้ย รักษาหุ่น โอ้ย
สดมาก
เด็กๆสมัยนี้มันแข่งกันสวย ไม่อ้วนหรอกบอก ขยันเต้นน้องแน้งน้องแน้งเด็กมันเผาผลาญไว
หอยแครงกับสดตลาดได้นี่
ตลาดน้ำสอง
ป้าดมาสดเถอะค่ะพี่น้อง หอย สดมาก
เต็มเลยเนาะ
สดสด
ดีลวกลวกอย่างนี้ลวกแบบสุกไม่ต้องแบบ
โอ้แต่เฮาซ้ำเฮาไปนั่งกินนั่นร้านนั่นบ่เจ้าเท่าไดพันเนาะ
อืม
นี่กับข้าวเยอะแยะเลยนี่ เยอะแยะ
เลือกกินกัน
ของทะเลนี่วะ
กินมายิ่งหยัง
เป็นหมื่นน่ะ ที่ใส่ที่นาแดงพาไปตอนนั้นน่ะ
แต่
เออ
มุมอะไร
มุมอร่อยบ่ฮะ
อืม
ก็กินข้าวแดงอะกินแบบนี้นะ
อืม สดคักนี่ของเหมือนสดคัก
ตั้งใจไป สื่อว่ามันลอยอยู่ตู้ ลำที่มันแคบใช่ไหมมันใส่ไม่ได้แต่เราใส่ แน่ ตลาดเขาเห็นตลาดใหม่
ตั้งตู้ก็ได้ตั้งได้แต่ตู้ปลา
อืม มันทำตลาดใหม่ไงไอ้รามสองอ่ะ ไม่ปรับปรุงมันใหญ่ไปชั่วข้าวนะ ไปแหย่กันอยู่ อืม
น้ำมันซื้อรามสองเห็ดอันเนี้ย
ไม่
ไม่ตรงนี้
เห็ดปวกอ่ะไอเห็ดโคนอะไรนะ เห็ดอะไรนะ
ละงกละงก
ตลาดราชพฤกษ์นี่
โลเท่าไหร่ มีเยอะป่ะ
วันนี้มันมีบ่วนต้องไปเบิ่ง
มันเป็นบางวันแหละ
เมื่อนั้นไปพอ
จากความดัน
เห็นไอ้นั่นมันกินแล้ว เออกล้องอ่ะ เมียกล้องอ่ะ
นอน
ชอบแกงให้ผัวมันกิน
อืม
มันชอบกินแกงเห็ดกันสองผัวเมีย ซดกิน กับตำถั่วกับปลาทูทอดกับข้าวเหนียว
อันนี้อันนึงไม่ หัวมันยังเป็นเต็มอยู่ยังไม่ได้สุก
หอยสิ
นี่อันนี้สู้แล้วตาขาว
แซ่บพี่น้องแซ่บมามามาค่ะมา แซ่บครับ
เห็นไหมเขามันติด
แสลงเรียกว่ามุดอาทิตย์ เอาไปแล้วกูแสลงอีกอ่ะ
เห็ดละโงก
มันเกินไปนะ
มันแสดงหรอก
ไม่น่าเป็นไรนะนาน
แค่มันอันนี้ซื้อข้างเหม็นว่าเป็นอย่างไรมันนี้มันดีหรอก
เอามันหายมันแห้งมันงามเลยเด่น
แล้วแก่ตรงนี้ซื้อ มันใสนะ
อืม ตรงนี้ไม่เจ็บมันเจ็บในจมูกตอนเนี้ย
อย่าง
ที่ว่าบอกอ่ะ
ถ้าก็อยากนักเสียชื่อเสียงด้วยกันเลย
มันค่อยกินอาหารแสลงแหละที่ติดเชื้อกันทุกกันที่แบบเป็นกันบ่อยๆอ่ะ
อืม อืม
คงเจอมาหลายเคสแล้วแหละ
อืม
อ๋อ
เอา
เจ้าไป
กินกุ้งมาถึงตัวที่สาม
หึ
สามตัว
ติวติวเลย ตอนนี้ปั่น
ลูกกายกินหลายคนนี้อย่าง เนี่ยกลัวกินนี้ไม่ได้
กินกุ้งไปสองตัวแล้ว
เออมันก็ตัวที่สอง
จดไขมันเป็นแบบนี้เนี่ย
ไม่อย่างหรอกโดน
มันไม่มีนะเห็นใครอ่ะ ไขมันปกติแล้วแต่ความดัน
อืม โอ้ย
อ่ะ
ขาเอาเจ็บ
อ้อมอย่างนี้ไป
อืม
ปีหน้าอาจจะเบาหวานนะ กิน ไอติมเยอะ หลังๆนี่กินไอติม
ขนมหวานไอติมไอติมก็กินใช่ไหมพี่น้อง
อ๋อ ปวดหัวเลย
ปลาหมึกย่างอร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ ปลาหมึกย่างมาค่ะมาพี่น้อง แซ่บๆนะคะเนาะ กุ้งเผากุ้งเผา พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องเบิ่ง สดๆสดๆค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ คลิปนี้
สองตัวพอละ
มากินข้าวบ้านน้องสาวคือเก่าค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์วันหยุดค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆวันนี้กินของทะเลกันค่ะ ดูซิมีแต่ตัวใหญ่ๆสวยงามค่ะพี่น้อง กินไปสองตัวกับอิ่มค่ะพี่น้องสองตัวสองตัว
มันไม่กิน
ส้มตำแกงเห็ดละโงกค่ะพี่น้อง
ไม่กล้ากิน
หอยแครงลวก ข้าวเหนียวหนึ่ง
กินแต่เนื้อมัน
แล้วก็
ชอบเลยกินกลัวแบบมันมี
ส้มตำเนาะตำแบบว่า
อะไรมันมีหัวมันอะ
ตำถาดนะพี่น้อง
มันไปแสลงน้ำแข็ง
ใส่หอยใส่หลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะ หลายอย่างหลายหอดบ่ยุบจักอย่างพี่น้อง มันกับข้าวหลายเกินไป มาแซ่บๆแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อ น้ำลำไยแก้มกะแจ่ม
เก็บไว้อันนี้ไว้
ก็ยังบ่เบิด แซ่บคัก
จะไปนอนแต่ว่าเตียง กินนี่ จะรับเลยสิ
นอนไม่เล่นคิวใช่ไหมหลับ
จนน้ำลายเหนียว
นั่นกูคือว่าเผ็ดอ่ะ
ไม่เขาไม่ได้กินเผ็ดปานใดที่คุณแม่
เขาก็ไม่กินแล้วอย่างอ่ะ
อืม
เผ็ดก็กินไม่ได้
อืม
ก็ตั้งแต่เฮ็ดแนวกินก็ไม่ตีก็กินบ่เผ็ดน้ำเหล้าตลอดเลย
เอาข้าวเหนียวมากันนะ
ไม่ได้ชิม
กินกับแกงเห็ดละโงกกันนะ
แล้วกินส้มตำ
ข้าวเหนียวกับแกงเห็ดละโงก
ไม่เผ็ดนะแบบนั้น ว่ามันอร่อยกว่า
พี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิดท้ายรายการกันนะพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเหนียว กินตะกับหลาย กินข้าวเหนียวปิดจังน้อยกันพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเหนียวค่ะ ขอบคุญขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปยายวาดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สดแกงเห็ดละโงกกับข้าวเหนียวจักค่ำกันบ่านี่ กินตะกับ
ยอดเลยอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด love กดกระดิ่งดำให้ยายวาดเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของยายวาดนะคะ
มันมีน้อยอ่ะมีแค่สองถุงเอง เสียดาย สาม
อร่อย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายวาดได้เด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคน
สี่ถุงสี่ถุงพอดี
คลิปนี้ยายวาดก็สิขอลงคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกการรับชมค่ะ
มันหวานนะ
สวัสดีนะคะ รักๆ love ๆทุกท่านทุกคนค่ะ
มันมี เห็ดเนี่ยปะ